สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Pam Story ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไทรน้อยนนทบุรีนะครับ เรามาดูการ เขาเรียกว่าเปลี่ยนช่วงล่างครับ เปลี่ยนช่วงล่างรถตีดินนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ฮะใครเป็นเจ้าของอู่นะครับ สวัสดีครับทีมงานครับ วันนี้ใครสามารถแนะนำตัวได้บ้างครับ
อ่า หัวหน้าแก๊งไปไหนวะนู่นนู่นนู่นหัวหน้าแก๊ง
นายก
หัวหน้าแก๊งอยู่ทางไหนครับ สวัสดีครับโอ้โหครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับสบายดีนะครับ
สวัสดีครับผม ครับ
ไม่เจอกันกี่ปีฮะ
เฮ้ย
ไม่เจอกันประมาณอ่าสักสองอาทิตย์
สองสองอาทิตย์ได้แล้วมั้งเรา
ครับ
สองอาทิตย์
วันนี้ทำอะไรกันครับ
ใส่ใบแท็กแล้ว
ทีมงานเต็มเลย
ใส่ใบแท็ก
เปลี่ยนใบแท็กใหม่
เปลี่ยนช่วงล่างใหม่หมดเลย
เปลี่ยนช่วงช่วงล่างใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ทั้งหมด
ตัดตัดออกหมดเลย
ออกตกตกยกหมด
เปลี่ยนก้อนใหม่ไหมฮะ
ก้อนด้วย
ก้อนใหม่ด้วย
ก้อนด้วย
ใช้ก้อนรุ่นไหนครับ
เวอร์เทคเวอร์เวอร์เทคโลกโลก
โลเทค อ๋อลูกโลก แพงไหมครับตอนนี้
แสนแสนต้นต้นๆ
ของพี่ออฟเอง
ใช่
มันมีปัญหาอะไรครับถึงเปลี่ยนใหม่
ไม่มีหรอกของเก่ามันใช้มารู้อายุการใช้งานมัน
อ๋อคือเราเราแบบอารมณ์ช่วงนี้อารมณ์กำลังมานะ
พอสมควร ก็เลยเปลี่ยนใหม่
เห็นรถตีเยอะๆเราก็เลยอยากเปลี่ยนใหม่
เดี๋ยว EP สี่จะไปวิ่งกับเขาไม่ทันไง
ครับ แล้วใครทำบ้างครับ ใครทำบ้าง
นี่อะเซโอ นี่เซโออีกเลยครับ
เนี่ยฮะเสื้อน้ำเงิน ครับ
นี่ช่างอุ้ย
ช่างอุ้ย แล้วทางนู้นล่ะฮะ
ช่างนุกนี่
ครับ แล้วคนนู้นนะฮะนี่ช่างคนนี้เขานุ่งกางเกงเจเจครับ ช่างตองช่างตอง สอบถามครับ กลางวันนุ่งกางเกงเจเจ แต่กลางคืนนี่มีกางเกงไปที่อื่นใช่ไหมฮะ เช้าออกบ้าน ตอนออกบ้านนุ่งกางเกงยีนมา แต่มาถึงที่ทำงานปุ๊บถอดกางเกงยีนออก เอาไว้ไปเที่ยวกลางคืนใช่ไหมฮะ
ตามนั้น
นี่
นี่นี่ช่างช่วงล่างครับให้ดู
ช่างช่วงล่างพี่ออฟอันนี้เหล็กอะไรเหล็กทำอะไรครับ
นี่ขึ้นเฟรมเนี่ยทานเนี่ยเลย
โอ้แหนมตัวไหนครับชี้หน่อยครับ
นี่ทางกลางเนี่ย
คานกลางที่ขวาง
นี่ไงใช่ไอ้ดีม
ขวางซ้ายขวา
ใช่ใช่
อ๋อพี่ออฟใช้เป็นเหล็กตัวนี้
นี่เด็กจีนเลย
เราไปซื้อจากที่ไหนมาฮะ ร้านของเก่า
นี่ไปวิ่งซื้อเลยหาคนซื้อของเลย
ร้านของเก่ามีราคาไม่แพงใช่ไหม
ใช่
แบบเนี้ยสเปคนี้ร้านของเก่าแบบนี้เอามาได้เลย
ใช่
ช่างช่วงล่าง ช่างช่วงล่างนี่
ทิวทิวนี่นี่ช่างเลยนี่ช่างช่วงล่างเลย
ครับสวัสดีครับ ช่างช่วงล่างครับทำทำกันเอง
ใช่ครับเนี่ยเขาเป็นคนทำเลยเนี่ย
อ๋อ
นี่แหละเขาเนี่ยคนทำนี่สัมภาษณ์ได้เลยเนี่ย
พี่พี่อ๊อฟให้ก็คือก็ช่วยกัน ปกติช่างทิวทำช่วงล่างอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่
รับรับทำอะไรบ้างครับ
ก็รับช่วงล่างแล้วประกอบรถใหม่ทั้งคันอะไรเงี้ย
ประกอบรถอะไรบ้างครับ
รถเกี่ยวอย่างเดียวรถตีไม่ค่อยได้ประกอบรถตีส่วนมากก็ทำแค่ช่วงล่าง
อ๋อ วันนี้มีช่วงล่างก็คือ
ไว้
เราก็ปฏิเสธเขาไม่ได้
อ่า ครับ
เขามาบังคับให้ทำ
ครับ
เขาซื้อของมาเองหรือว่าไงฮะ
อ๋อ อันนี้หลานพวกหลานให้ผมซื้อนั่นแหละ
อ๋อครับครับ
ฮะ
ก็คือเป็นเป็นญาติกัน
ก็ อ่ะมันก็เขาแบบว่า
ช่างทิวไม่นับญาติ
อ่า ประมาณแบบว่า
อ๋อไม่นับญาติกับเขา
ไม่นับมันกวนเลยพวกนี้มันกวน
ไม่นับญาติกับช่างออฟ ช่างทิวทำทำประกอบทั้งคันทำอย่างเงี้ยมากี่ปีแล้วครับ
โอ้โหสามสิบกว่าปี
ตอนนี้ก็รับงานเรื่อยๆ ใคร
อ่ะรับไปเรื่อยๆปี
เราก็เป็นอู่บ้านๆเล็กๆทำ
อ่าใช่ก็ทำไปเรื่อยๆทำแค่สองสามคนแค่นั้นเอง
มีลูกน้องไหมฮะ ครับ
นะ
แล้วเราคิดยังไงครับ ในกรณีถ้าเกิดจะแบบลูกค้าเอาของมาเองก็ได้
ได้เราก็คิดค่าแรงไป
ครับ
ค่าแรงค่าไฟค่าอะไรไป
ช่องทางขอเบอร์การติดต่อหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ครับ ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ถ้าถ้าเป็นทางเฟซบุ๊กก็ต้องเป็นลูกชายนุก
ครับแต่สะดวกที่สุดก็คือเบอร์โทร
น้องนุกไอ้ช่างนุก อ่ะเบอร์โทรของผม
ครับ หรือไม่ก็ติดต่อของ
ก็ อ่าของออฟก็ได้ได้เหมือนกัน
พี่ออฟก็ได้ ได้ครับได้ฮะเดี๋ยวติดต่อพี่ออฟก็ได้นะฮะ
นะ ได้ครับได้
งั้นไม่รบกวนช่างทิวทำงานนะครับ
ครับผม
นี่ก็กำลังเชื่อมเฟรม
อันนี้เป็นประกอบเองเพราะท้องตลาดหนาหนาแบบนี้ไม่มี
อ๋อ
นะอันนี้ต้องทำเอง
ตัวนี้ตัวนี้หนาเท่าไหร่นะฮะสอบถามเพิ่มเติม
หนาหกหุน หนาหกหุนเลย
หกหุน
นะหนาสุดแล้ว
ครับหกหุนตัวนี้นะฮะที่จะเจาะรูใส่ roller ใช่ไหมครับ
ครับครับ
เราเชื่อมเสร็จแล้วเราต้องไปใส่หน้าไหมฮะ
อันนี้ไม่ต้องใส่เพราะผมเตรียมไว้เสร็จหมดแล้วคือว่า
อ๋อ
อ่าเชื่อมเสร็จคือเจาะรูใช้ได้เลย
ครับครับครับ เรามั่นใจแบบของเรา
อ่าครับผม
ครับ
อันนี้เราเช็คของเราไว้แล้ว
หกหุนนะฮะ
อ่าหกหุน
แล้วตัวตัว
หกหุนข้างสี่หุน
เฟรมพับ สี่หุน
อ่า
ครับ
อันนี้มันเป็นหนาสุดแล้ว
ครับ เดี๋ยวเราไปดูช่างออฟเขากำลังใส่นะฮะเราเปลี่ยนช่วงล่างใหม่ครับ ช่วงล่างตัดครึ่งเลยครับ เปลี่ยนใหม่ครับ roller ใหม่ roller นับ roller สิบสองลูกใช่ไหมครับ
ใช่
สิบสองลูกนะครับ โซ่กี่ข้อครับ
ห้าสิบ
โซ่ห้าสิบข้อ สเตอร์หลังยี่สิบเก้าล้อนำยี่สิบนะครับ
ใช่
ไม่ใส่ พร้อมจะออก พร้อมจะออกโชว์แล้วฮะ
ออกทำการแสดงแล้ว
แล้วลูกนาไม่หายหมดแล้วนะครับ หยุดมากี่วันแล้วฮะช่วงล่างเนี่ย
นี่อะ น่าจะเป็นเดือนแล้วมั้ง
เป็นเดือน
มีรถแทนอยู่ในทีมงานมิตรภาพเรารถเราเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ครับ เมื่อสักครู่นี้ถามช่างทิวแล้วพี่ออฟ
ครับ
ถามว่าถ้าใครสนใจจะให้ช่างทิวประกอบช่วงล่างเขาบอกว่าให้ติดต่อพี่ออฟได้เลย
ได้เลยครับ
นี่ฮะโอ้โห
แต่แล้วแกรับประกันเลยเรื่อง
อันนี้พี่ออฟสั่งสเปคนี้หรือว่าของเขาทำอย่างนี้
อะผมเอาสิบสองลูกครับ
สิบสองลูก
ใช่
อันเก่ากี่ลูกอะครับ
ไอ้เก้าสิบเองเอ้สิบเอ็ด
มันไม่ดีหรือว่ายังไงฮะ
สิบเอ็ด
รู้สึกอยากจะขยับเพิ่มเติม
เอออยากจะอยากจะลองดู
อยากจะลองดูนะ แล้วถ้าเกิดมันไม่ถูกใจดีไม่เท่าสิบเอ็ดลูกทำไงฮะ
เราก็ต้องใช้แล้วล่ะ
ถอดแล้วถอดออกให้ลูกลูกได้ไหมให้เหลือสิบเอ็ดลูก
ไม่ได้เลย
เพราะว่าระยะมันมาแล้ว
ระยะไม่ได้แล้ว
แต่ก็ต้องใช้ไปแล้ว
แต่ว่าดีน่าจะลุยลมได้ดีกว่าเดิมเยอะ
ครับ
มันทอดยาวกว่าเดิม
โรลเลอร์ใช้ของยี่ห้ออะไรครับ
ไอ้ม้าแข่ง
ม้าแข่ง
ม้าแข่ง
ลูกเท่าไหร่ฮะ
สองพันฝ่า
มันฝ่า
สองพันฝ่า
แล้วโซ่ล่ะครับ
ซีฟา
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 เท่าไหร่ครับคู่นึง
ก็หกหมื่นย่อนหน่อย
ครับไอ้ที่ผ่านมานี่ค่าตีดินมาที่ผ่านมานี่เหลือไหมฮะ
เนี่ยมาฝังอยู่นี่หมดแล้วเนี่ย
หมดเลย วนไปวนมาก็อยู่อย่างเงี้ยฮะ
อยู่เนี่ยกบกบอยู่เนี่ยหมดแล้ว
นี่ถ้าใจไม่รักเล่นไม่ได้ครับ มาลงอยู่นี่หมดแล้วครับ
เยอะ
เป็นเงินเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย ช่วงล่าง
รวมๆแล้วเนี่ยสามแสนได้แล้วมั้งสามแสนฝ่าโซ่อีก
โอ้โห
เฟรมอีกกกใหม่สเตอร์ใหม่ล้อนำใหม่ roller ใหม่
แล้วก้อนตัวเก่าเอาไปไหนฮะ
เอ่อมีคนซื้อแล้ว
ขายได้เท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่นฝ่า
เก้าหมื่นด้วย
เก้าหมื่นฝ่า
ได้ราคาด้วย
มันเป็นสิบสองนอกอะ
สิบสองนอก แล้วทำไมถึงขายไปครับ ไม่ใช้ต่ออะ
ว่าเราว่าอายุการใช้งานมันเยอะแล้ว
ความรู้สึกเรา
ความรู้สึกเรา
เราก็อยากจะใช้ของใหม่
อยากจะได้ของใหม่กับเขามั่ง
ครับช่วงล่างอย่างหนาเลยครับคุณผู้ชม
พรุ่งนี้ไปไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปไหนชวนไปไหนครับ
งานช่างพุ่ม
งานทั้งบุ้มที่
วัดจระเข้ไร่
วัดจระเข้ไร่วันที่ยี่สิบหกกับวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับ
ยี่สิบเจ็ด ไอทีมงานมิตรภาพว่าจะเคลื่อนพลไปกันวันที่ยี่สิบหก
เขามีงานเขาโชว์อะไรบ้างครับ
พวกรถเกี่ยวรถตีดิน รถเครื่องเสียง รถฉีดยา
มีมีของแจกของแถมอะไรไหมฮะ
เขาจะมีของประมูลหรือเปล่าก็ไม่รู้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชวนคนไปทำบุญกับวัด
ทำบุญกันทำบุญ
จระเข้ไร่
จัดบูธทำบุญ
อำเภอเสนาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ช่างกงช่างคิดไปเนี่ยเจอนัดกันไว้หมดแล้ว
ครับ ตอนนี้พี่อ๊อฟก็ไล่ใส่ใบละใบใช้เราใช้ใบเดิม
ใบแล้ว ใบเดิม
แล้วโซ่อันเก่าใช้ได้ไหมครับ
โซ่ขายไปแล้ว
ขายได้คู่เท่าไหร่ฮะ
โซ่ roller ขายไปเสร็จก็หมื่นกว่าบาท
ขายคนละเจ้าแล้วขายเจ้าเดียวกัน
คนละเจ้า เขาก็เพิ่งมาเอาไป
อ๋อโซ่ โซ่ก็ไปทางนึง
โซ่ทาง roller โซ่กับ roller ทางหนึ่ง
ครับ
กกไปทาง
กกนี่ไปทางไหนฮะ
กกไปอยู่ปทุม
โอ้โห ไปทางปทุมไม่ไกลเท่าไหร่ แล้วโซ่ไปอยู่ที่ไหนฮะ
โซ่ไปสุพรรณ
โอ้โห ไปสุพรรณไปคนละทาง แล้วที่
ต้องงัดหน่อย
แล้วการทำงานเนี้ยพี่อ๊อฟจ่ายค่าแรงเขายังไงครับ
โอ้โหนี่ช่วยกันทั้งนั้นเลย
เขามาช่วย
ช่วยกันนี่นี่กับน้องชาย
อ๋อ มาช่วยทั้งหมดเลย
โอเออก็อยู่ด้วยกัน
ครับ นี่ถ้าเกิดไม่มีคนช่วยนี่ค่าแรงบานเลย
เหงาเหงาอะเด็กก็ใส่กันเหงาอะเดี๋ยวเนี่ย
ค่าแรงนี่หมดบานเลยใช่ไหมแบบนี้ก็เป็นลูกน้องช่างทิวได้เลยครับ
ต้องแรงขึ้น
เปิดเป็นทีมงานใหญ่โตเลยครับ
เดี๋ยวมีงานตีงานเกี่ยวก็จะไม่มีเวลาแล้ว นี่ก็มีเขามีรถเกี่ยวของเขาเอง
อ๋อ ครับ ช่างทิวเขารับงานเกี่ยวข้าวด้วยเหรอฮะ
นี่ไงรถเกี่ยวเขาสองคันเลย
อ๋อเขาเกี่ยวข้าวด้วย
เดี๋ยวขึ้นน้ำปีเขาก็ขึ้นแหละ
ครับ เขามีสองคัน
สองคันครับ
ช่วงล่างนี่ใหญ่มากครับกว้างเท่าไหร่นะครับ สเปคมาตรฐาน
สเปคต้องถามเขาทิวเลย
ครับ
แต่เรื่องกินทรงกินโซ่นะแก ไม่มีแน่นอน
มั่นใจ
มั่นใจเพราะว่ารถที่บ้านรถเกี่ยวนี่ก็หอที่คันที่โอขับนี่ก็ตัด
กินทุกคัน
ตัดไปแล้ว ไม่มีกินเลยกิฟเลย
<laughs> กินหมดเลย ขาดครึ่งไปเลย
กิฟเลย
อ๋อ มั่นใจถึงได้ทำ
ใช่
เพราะว่าพี่อ๊อฟทำมาหลายคันแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้ยเขาทำประจำเลยแหละ เมื่อก่อนเขาก็ทำอยู่กับเฮียเป็ดนี่แหละ
อืม
อภิชาติ
ครับ นี่เราก็เขาก็ทำของเขาเอง
เขาก็มาซื้อรถเกี่ยวเล่นรถเกี่ยวไป
ครับ นี่พอดีเลยนะฮะ
ให้ไม่แรงขึ้นอะ
สิบสองลูกยาวๆเลย จะเลี้ยว
นุนี่งัดนุนี่ไม่ได้เนี่ย
จะเลี้ยวจะเลี้ยวยากไหมฮะทีนี้
นุ ต้องงัดข้อเนี่ยใส่ไม่ได้
ถามแบบนี้จะเลี้ยวยากไหมครับ ยากไม่ยากก็ต้องลองดูใช่ไหมฮะ
อยู่ที่เขาตั้ง ตั้งกกน่าจะไม่ยาก
ครับ ทำช่วงล่างอย่างเดียว
วงล่างอย่างเดียว
หางไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีเลย
แล้วตอนพี่ออฟถอดนี่ทำยังไงฮะ ถอดช่วงล่างกับข้างบนออกนี่ทำวิธียังไงฮะ
นี่ไงเสายังกองอยู่นี่ไง
อ๋อค้ำตรงนี้หรือว่าที่ไหนฮะ
ตรงนี้เลยนี่แหละ
ท่านี้เลย
ทำแล้วก็ลากออกแล้วก็ดึงขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อเราค้ำเสา เราค้ำเสาสี่ทั้งหน้าทั้งหลัง หกต้น
ยิงไปแล้วเนี่ยแต่ต้องเดิน
ยิงขึ้น
ยิงขึ้น
ยิงขึ้นให้ให้ให้ช่วงล่างลอยเลยใช่ไหมฮะ แล้วเราทำไงต่อครับ
ตัด
เราก็ตัดทิ้งเลย
ตัดแล้วก็ลากมา
ครับ ตัดแล้วก็พอเสาลอยอยู่ก็คือไม่ไม่ให้ขวางช่วงล่างเสาเนี่ยนะฮะ เสร็จปุ๊บเราก็ดึงช่วงล่างเข้ามา
ใช่
นี่เขาต้องรีบเร่งทำงานครับ นี่เป็นไฮดรอลิกยกนะครับ
ยิงได้กี่ใบอ่ะ
มาช่วยงานนี้ได้ค่าแรงไหม
ได้ใจครับ
ไม่จ่ายไม่เอาด้วย แล้วถ้าเกิดว่างานของเราเขาไม่ไปช่วย
ไม่เป็นไรครับ
เขาเอารถมาให้เราช่วยที่นี่เลยดิ
ไม่ว่ากันครับ ผมก็มาจอดดองไว้นี่แหละ
นะ เราก็ในเมื่อมันมาลงเรือลำเดียวกันแล้ว
อืม
ก็วัดใจกันไป
ใช่ครับ
ครับ ไม่มีค่าแรงเลย แต่เลี้ยงต้องเต็มที่
เข้าพรรษาด้วยดิ
นะ
เข้าพรรษาคนธรรมะธรรมโม
ตามภาษานี่คือฉลองเต็มที่
ไอ้เจ้าของรถเข้าพรรษาแต่คนงานไม่เข้านะครับ
นะฮะ
อันนั้นไม่กิจของสงฆ์
ไม่ยิง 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 ยิงทำไม
มาเราจะมาจับ
ครับ
มาอยู่ฝั่งนี้
เราก็ให้ทีมงาน
เอายัง
ตอนนี้ก็เร่งทำงานครับ ไม่มีเวลาได้คุยกันแล้วฮะ
เดี๋ยวหลงจะยิงไหมเดี๋ยวหลง
สำหรับคลิปนี้ช่อง Pam Story ขอฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับ รถตีดินพี่ออฟครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่ชอบ
อ่ะติดไม่ได้แล้ว
ฝั่งโน้นเลย เดี๋ยวยิงฝั่งนู้น.